Home Review วันนี้ค่ะไหมพามารีวิวบ้านเดี่ยวหลังใหญ่สไตล์ Modern English นะคะ ให้คุณได้สัมผัสความสุขพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบในบรรยากาศร่มรื่น มีพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ค่ะ เพื่อจะเติมความสดชื่นให้กับชีวิตบนทำเลบางนาเทพารักษ์ที่เดินทางสะดวกอยู่ใกล้ทางด่วน และเชื่อมต่อเข้าสู่ใจกลางเมืองได้ง่ายด้วยค่ะ และถ้าพูดถึงทำเลที่ตั้งของโครงการคาซ่าวิลล์เทพารักษ์ธนสิทธิ์นะคะ ถือว่ามีทำเลที่น่าสนใจมากๆค่ะ แล้วก็มีความพร้อมในการใช้ชีวิตแถมยังเป็นทำเลที่เดินทางสะดวกอีกด้วยค่ะ ตัวโครงการอยู่ในซอยธนสิทธิ์หรือว่ารู้จักกันดีในชื่อของซอยบางปลา 2 ค่ะ เข้ามาจากถนนเทพารักษ์ประมาณ 1.3 กิโลเมตร ตัวโครงการจะอยู่ทางขวามือค่ะ อยู่ที่โครงการจะเชื่อมต่อเข้าไปถนนสุขุมวิทและวิ่งตรงเข้าเมืองได้เลยนะคะ นอกจากนี้เชื่อมต่อกับถนนสายสำคัญในย่านนี้ได้ครบ ไม่ว่าจะเป็นถนนบางนาตราด ถนนแพร่กษา ถนนกิ่งแก้ว และถนนตำรุบางพลี ถ้าไปสนามบินสุวรรณภูมิก็สะดวกมากเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับทางด่วนบูรพาวิถีด่านบางพลี และทางด่วนวงแหวนกาญจนาภิเษกด่านเทพารักษ์ทำให้การเดินทางเข้าเมืองและออกนอกเมืองได้ง่าย และนี่ก็คือ main gate ของโครงการคาซ่าวิลล์เทพารักษ์ธนสิทธิ์ค่ะ ความปลอดภัยนะคะ ก็จะเริ่มต้นกันที่จุด main gate แห่งนี้ละค่ะ ที่นี่มีทั้งเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัย แล้วก็กล้อง CCTV ด้วยค่ะ การเข้าออกของที่นี่เนี่ยนะคะเขาก็จะแบ่งแยกนะคะเป็น 2 ฝั่งด้วยกัน แต่ละฝั่งเนี่ยก็จะมี 2 ช่องทาง แยกระหว่าง Resident ซึ่งเป็นลูกบ้าน แล้วก็ Visitor สำหรับ Resident ค่ะจะเข้าออกโครงการด้วยระบบสแกนป้ายทะเบียนรถยนต์แบบอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ภายในโครงการนะคะ ก็ยังมีกล้อง CCTV ที่จะดูแลความปลอดภัยด้วย และทุกยูนิตในโครงการก็มีสัญญาณการขโมยแบบ Smart Security ด้วยค่ะ นี่คือ Lake View Club ค่ะ ซึ่งเป็นคลับเฮาส์ในโครงการ คาซ่า วิลล์ เทพารักษ์ธนสิทธิ์นะคะ ออกแบบมาในสไตล์ Modern English ค่ะ ก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นอังกฤษที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ล้อกันไปเลยค่ะกับคอนเซปต์ของโครงการนั่นเองนะคะ โทนสีที่เห็นนี้ก็คือสีขาวกับสีเทานั่นเองค่ะ ส่วนหลังคาของคลับเฮาส์ก็จะเป็นทรงจั่วค่ะ ที่นี่เนี่ยเขาจะมีการออกแบบในส่วนของด้านหน้านะคะ ให้เป็นทางลาด ถูกหลักตามของ Universal Design ค่ะ เพื่อให้เราสามารถที่จะใช้รถเข็นเด็กหรือว่าวีลแชร์ทำให้เข้าไปใช้งานพื้นที่ส่วนกลางได้สะดวกค่ะ บรรยากาศภายใน Lake View Club ค่ะ ถูกออกแบบมาให้รองรับการทำกิจกรรมของทุกคนในครอบครัวได้ลงตัวเลยนะคะ โซนที่หมายยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คือ Lobby and Co-working Space นั่นเองนะคะ จะใช้รับรองแขก นั่งพักผ่อนหรือว่านั่งทำงานเวลาที่เราต้องการเปลี่ยนบรรยากาศก็ได้นะคะ เพราะว่าสามารถที่จะมองเห็นทั้งวิวสระว่ายน้ำแล้วก็วิวสวนส่วนกลางค่ะสำหรับ Lake View Club นี้นะคะ ก็ด้านในเนี่ยนอกจากเขาจะเป็นพื้นที่ของ Co-working Space แล้วนะคะ ด้านนอกมันจะเชื่อมกันเลยนะคะ กับ ตัวที่จะเป็น fitness room ค่ะ ถ้าใครที่ชอบออกกำลังกายจะ cardio หรือว่า weight training ได้ เพราะว่าออกกำลังกายไปก็สามารถที่จะมองเห็นวิวของสระว่ายน้ำแล้วก็สวนส่วนกลางเช่นเดียวกันนะคะ และเมื่อพูดถึงสระว่ายน้ำของโครงการนะคะ ที่นี่เขาจะให้เป็นสระขนาดใหญ่ค่ะ เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือ ที่มีความกว้าง 8 เมตร แล้วก็ยาวถึง 19 เมตรเลยนะคะ มีความปลอดภัยสามารถที่จะลงได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เพราะว่าเขาแบ่งแยกระหว่างสระเด็กสระผู้ใหญ่เอาไว้ให้ ถ้าใครที่ชอบออกกำลังกายว่ายน้ำแบบจริงจังสระนี้ถือว่าตอบโจทย์ค่ะ และมีที่นั่งพักผ่อนริมสระนะคะ บางครั้งที่พ่อแม่นะคะ อยากจะนั่งดูลูกๆว่ายน้ำเนี่ยก็สามารถนั่งได้นะคะ ทั้งโซนด้านนอกแล้วก็ด้านในค่ะ เชื่อมกับ Lake View Club ค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่สวนส่วนกลางขนาดใหญ่กว่า 3 ไร่เลยนะคะ มีสนามเด็กเล่นพร้อมกับปูพื้นเพื่อลดแรงกระแทก ป้องกันเวลาที่เราเกิดอุบัติเหตุสำหรับเด็กๆนั่นเองค่ะ ใครที่จะเดินเล่นหรือว่าวิ่งออกกำลังกายนะคะ เขาก็จะมี jogging track ที่ความยาว 550 เมตร ถ้าอยากจะนั่งพักผ่อนก็ได้นะคะ เขามีที่นั่งพักผ่อนด้วยค่ะในบรรยากาศที่ร่มรื่นมากๆ ค่าส่วนกลางของโครงการแค่ 25 บาทต่อตารางวาต่อเดือนเท่านั้นค่ะ โครงการคาซ่าวิลเทพารักษ์ธนสิทธิ์ค่ะ พัฒนาบนที่ดินรวมนะคะ ประมาณ 89 ไร่กว่าๆค่ะ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นสไตล์ Modern English นะคะ ทั้งหมด 387 ยูนิตค่ะ ตัวโครงการออกแบบมาในคอนเซปต์ Live the Breezy Bridge สัมผัสความสุขครั้งใหม่อีกระดับของการใช้ชีวิตในบรรยากาศสบายๆ กับสายลมแห่งการพักผ่อน บ้านทุกหลังในโครงการนะคะ จะหันหน้าไปทางทิศเหนือแล้วก็ทิศใต้ ซึ่งเป็นทิศที่รับลมแล้วก็หลบแดดได้ดีอยู่สบายด้วยค่ะ แบบบ้านที่นี่มีให้เลือก 4 แบบที่ดินตั้งแต่ 51 ตารางวาขึ้นไป พื้นที่ใช้สอย 171 ตารางเมตร ไปจนถึง 261 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3-4 ห้องน้ำ 2-3 ที่จอดรถ รองรับครอบครัวเริ่มต้นไปจนถึงครอบครัวขนาดใหญ่อยู่ได้หลายเจเนอเรชันค่ะ หลังที่เห็นอยู่นี้นะคะ คือแบบบ้านที่ชื่อว่า Acacia นั่นเองค่ะ โครงการนี้นะคะเขาจะก่อสร้างบ้านนะคะแบบ conventional ค่ะ ก็เป็นผนังเนี่ยก่ออิฐฉาบปูนนะคะ ก่อด้วยอิฐมวลเบานั่นเองนะคะ ซึ่งจะง่ายต่อการที่เราจะทุบหรือว่ารองรับการต่อเติมในอนาคต บางครั้งที่เราต้องการจะขยับขยายเนื่องจากสมาชิกในบ้านของเราเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะสไตล์เขาจะเห็นชัดเจนเลยนะคะ ว่ามาในสไตล์ Modern English นั่นเองนะคะ ก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นอังกฤษ แล้วก็โทนสีที่ใช้ของ facade ด้านหน้าบ้านเนี่ยก็จะเป็นโทนสีอ่อนนั่นเองนะคะ แล้วก็เพิ่มลูกเล่นของบ้านให้สวยงาม แล้วก็มีเอกลักษณ์มากขึ้นค่ะ ด้วยผนังด้านหน้าเนี่ยที่จะเป็นเหมือนกับลายอิฐนั่นเองนะคะ ส่วนหลังคาค่ะด้านหน้าจะเป็นหลังคาทรงจั่ว ด้านหลังก็จะเป็นทรงปั้นหยานะคะ ข้อดีของหลังคาแบบนี้ก็คือจะป้องกันแดดแล้วก็ลมฝนได้ทุกด้านนะคะ ระบายความร้อนได้ดีด้วย แล้วก็เหมาะกับสภาพอากาศของบ้านเราค่ะ อาเคเซียค่ะ ที่ดินเขาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 71 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยก็คือ 234 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 พื้นที่พักผ่อนค่ะ แบบบ้านอาเคเซียค่ะสามารถจอดรถนะคะในบริเวณที่จอดรถตรงนี้ได้ 3 คันค่ะซึ่งโครงสร้างของเขานะคะที่จอดรถในร่มเนาะก็จะเป็น slab on beam ค่ะลงเสาเข็มไว้ให้ลึกเท่ากับตัวบ้านเพื่อป้องกันการทรุดตัวนั่นเองนะคะแล้วก็มี junction box เอาไว้รองรับการติดตั้ง EV Charger เผื่อว่าบ้านไหนมีรถไฟฟ้าค่ะ ประตูทางเข้าบ้านนะคะของโครงการนี้ไหมชอบอย่างหนึ่งนะของแบบบ้านอาเคเซียค่ะเพราะว่าเขาออกแบบมาให้อยู่ใต้ซุ้มชายคานะคะที่มี space ค่อนข้างกว้างเลยค่ะก็สามารถที่จะแบบหลบแดดหลบฝนได้ก็เหมาะกับสภาพอากาศในบ้านเรานะคะเพราะว่าเขาเนี่ยล่นประตูเข้าไปด้านในนั่นเองนะคะแต่ว่าในบ้านเนี่ยจะไม่เสียพื้นที่หรือว่าฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะคะส่วนประตูทางเข้าค่ะของแบบบ้านอาเคเซียนะคะที่นี่ให้เป็นประตูกระจกสไลด์บานใหญ่เลยค่ะเป็นบานลูกฟักด้วยนะคะแล้วก็กรอบประตูแล้วก็หน้าต่างที่นี่ให้เป็น UPVC สีขาวค่ะสวยงามเข้ากันเลยนะคะกับสไตล์ Modern English นั่นเองนะคะเวลาปิดเนี่ยก็เสียงรบกวนจากด้านนอกจะเข้าไปในบ้านน้อยมากๆค่ะแล้วก็มีความปลอดภัยเพราะว่าให้ digital door lock มานะคะเวลาเข้าออกนะคะก็จะเข้าออกได้ทั้งสแกนลายนิ้วมือกดรหัสนะคะใช้คีย์การ์ดหรือว่าเปิดผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนได้เลยค่ะ บรรยากาศด้านในบ้านของแบบบ้านอาเคเซียค่ะที่นี่เขาออกแบบมาให้มีความโปร่งนะคะแล้วก็รู้สึกได้ถึงความสูงนั่นเองนะคะเพราะว่าประตูแล้วก็หน้าต่างที่นี่เขาจะเป็นบานใหญ่ทรงสูงค่ะจึงทำให้แสงสว่างจากด้านนอกที่ส่องเข้ามาข้างในนะคะได้แสงสว่างอย่างทั่วถึงแล้วก็มีความโปร่งเลยค่ะหลายคนเห็นประตูทรงสูงแบบนี้นะคะอาจจะกังวลเรื่องของความปลอดภัยต้องบอกว่าที่โครงการนะคะทุกยูนิตเลยนะคะเขาจะมีสัญญาณการขโมยที่ชื่อว่า Smart Security ค่ะติดตั้งให้ที่ประตูหน้าต่างนะคะทุกบานที่อยู่บริเวณชั้นล่างแล้วก็มี IP Camera ให้อีก1จุดค่ะที่บริเวณโซน Living ตรงกลางนี้นั่นเองนะคะสำหรับความสูงโปร่งชั้นล่างนี้นะคะจะอยู่ที่ประมาณ 2.7 เมตรค่ะพอเราเข้ามานอกจากจะสัมผัสได้ถึงแบบความโปร่งแล้วอะ feeling ของความเป็น homey แล้วก็เหมาะกับการอยู่อาศัยเพราะว่าโครงการนะคะเขาปูพื้นนะคะชั้นล่างจะเป็นพื้น SPC ลายไม้นะคะสวยงามเลยค่ะสัมผัสเนี่ยใกล้เคียงกับไม้เลยนะคะแล้วก็ทนต่อรอยขีดข่วนกันความชื้นแล้วก็กันปลวกได้ดีด้วยค่ะ ทีนี้ space อะค่ะของบ้านชั้นล่างอะค่ะก็จะเป็นแบบ Open Space นะคะดีไซน์มาให้เปิดโล่งให้ทุกพื้นที่ค่ะสามารถที่จะจัดวางฟังก์ชันต่างๆได้ตามไลฟ์สไตล์ของเจ้าของบ้านนั่นเองนะคะถ้าอย่างในบ้านตัวอย่างอะค่ะบริเวณแรกตรงนี้นะคะเขาก็จะให้เป็นแบบ living นะคะเป็น living กว้างๆเลยค่ะจะวางโซฟาเป็น L shape แบบในบ้านตัวอย่างก็ได้ Coffee Table ตัวใหญ่ๆโต๊ะใหญ่ๆอยู่ตรงกลางได้เลยนะคะอยากจะมีโคมไฟไว้บริเวณมุมนี้ก็สามารถทำได้ค่ะ Living ตรงนี้ค่ะจะเชื่อมกันเลยนะคะกับพื้นที่อเนกประสงค์ซึ่งตรงนี้อย่างในบ้านตัวอย่างเขาจะทำเป็นมุมพักผ่อนนะคะอาจจะติดตั้งทีวีจอใหญ่ๆก็ได้หรือถ้าเป็นไอเดียของไหมไหมอยากให้บริเวณนี้เป็น living แล้วตรงนี้เป็นโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ จากพื้นที่ living อะค่ะก็จะสู่พื้นที่ dining นั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยวางโต๊ะรับประทานอาหารค่ะ 6 ที่นั่งเป็นไซส์ใหญ่ๆแบบในบ้านตัวอย่างก็ได้นะคะ ถ้าสมาชิกในบ้านเยอะหน่อยอาจจะเพิ่มเป็น 8 ที่นั่งได้เลยค่ะ space บริเวณนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลยทีเดียวจากจะติด chandelier แบบในบ้านตัวอย่างก็ได้ ด้านข้างมีประตูเปิดเชื่อมออกไป terrace ด้านข้างบ้าน ด้านหลังก็จะเป็นหน้าต่างบานใหญ่ค่ะ ห้องครัวของแบบบ้านอาเคเซียค่ะ ที่นี่เขาจะเป็นครัวปิดนะคะ มีประตูปิดป้องกันกลิ่นไม่ให้รบกวนในบ้านนะคะ space ข้างในกว้างค่ะ สามารถบิวเคาน์เตอร์ครัวนะคะ หรือว่าจะก่อเป็นครัวปูนแบบในบ้านตัวอย่างเป็นลักษณะรูปตัว L ได้เลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะวางซิงค์ล้างจานเนาะเหนือขึ้นไปจะมีหน้าต่างนะคะ ส่วนด้านนี้ก็เอาไว้ cooking ได้ค่ะ เวลาที่เราทำอาหารหนักพวกอาหารไทยที่มีกลิ่นของเครื่องแกง สามารถเปิดระบายอากาศทางหน้าต่างได้ ถ้าอยากจะเพิ่มก็สามารถที่จะเจาะผนังติดพัดลมระบายอากาศได้นะคะ เพราะว่าที่เนี่ยผนังเขาเป็นอิฐมวลเบาค่ะ สามารถที่จะเจาะแล้วก็ต่อเติมโดยที่ไม่กระทบโครงสร้างหลักของบ้านค่ะ มี space เหลือนะคะ ไว้วางตู้เย็นไซส์ใหญ่ๆ ส่วนประตูนี้ค่ะ เป็นประตูที่เปิดเชื่อมออกไปบริเวณลานซักล้างด้านหลังบ้าน พื้นของลานซักล้างอะค่ะ ก็จะเป็น slab on ground นะคะ เป็นคอนกรีตขัดเรียบค่ะ พื้นที่ของห้องเก็บของเนี่ยก็จะอยู่ติดกันเลยนะคะ กับลานซักล้าง ใกล้กันนะคะจะเป็นห้องน้ำที่อยู่บริเวณชั้นล่างค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานครบนะคะ แยกระหว่างโซนแห้งแล้วก็โซน shower ค่ะ มีหน้าต่างบานใหญ่ เปิดลดความอับชื้นในห้องน้ำได้เลยค่ะ ห้องนอนที่อยู่ติดกันนี้นะคะ คือห้องนอนที่ 4 ค่ะ เป็นห้องนอนที่เหมาะสำหรับบ้านไหนถ้ามีผู้สูงอายุนะคะ เพราะว่าการจัดวางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆในห้อง สามารถวางเตียงนอน queen size แล้วก็เหลือ space เดินโดยรอบเตียงได้เลยนะคะ ห้องนี้ค่อนข้างมีความโปร่งค่ะ เพราะว่ามีหน้าต่างทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างบ้านด้วยนะคะ ถ้าสมาชิกในบ้านไม่เยอะนะคะ ก็อาจจะปรับเปลี่ยนห้องนี้ให้กลายเป็นสตูดิโอหรือเป็นฟิตเนสส่วนตัวในบ้านก็ได้ ถือว่าตอบโจทย์การใช้ชีวิตได้ทุกช่วงวัยเลยค่ะ โครงสร้างบันไดที่นี่แข็งแรงค่ะ ขึ้นลงไม่มีเสียงนะคะ เพราะว่าเป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ แล้วก็ปิดทับนะคะ ลูกนอนด้วยความสวยงามของไม้ยางประสานสำเร็จรูป เข้าชุดกันเลยกับราวจับบันไดค่ะ แล้วก็ที่บริเวณชานพักเนี่ยเขาก็จะมีหน้าต่างทำให้มีแสงสว่างเข้าขึ้นลงบันไดได้อย่างปลอดภัยค่ะ มาดูชั้น 2 ของแบบบ้านอเคเซียที่โครงการคาซ่าวิลเทพารักษ์ธนสิทธิ์กันค่ะ ชั้น 2 นี้นะคะ floor to ceiling อะค่ะ ก็จะเหมือนกับชั้นล่างเลยนะคะ อยู่ที่ประมาณ 2.7 เมตรด้วยกันนะคะ พื้นชั้น 2 เนี่ยจะเป็นพื้น ลามิเนตนั่นเองนะคะ ชั้น 2 ก็จะเป็นชั้นแห่งการพักผ่อนค่ะ เพราะว่าจะมี 3 ห้องนอนและทุกๆห้องนอนเนี่ยเขาจะมีห้องน้ำส่วนตัวด้วยนะคะสำหรับโซนนี้เนี่ยพอเราขึ้นบันไดมาเราก็จะเจอกับพื้นที่โซนที่จะเป็น Family Area ค่ะ จะจัดให้เป็นพื้นที่ทำงานแบบในบ้านตัวอย่างก็ได้ หรือจะเป็นอีกหนึ่ง living ของสมาชิกในครอบครัวก็ได้ค่ะ ส่วนห้องแรกที่ใหม่จะพาทุกคนไปดูนั่นก็คือห้อง Master Bedroom ซึ่งจะได้พื้นที่ปีกหนึ่งของบ้านไปเลยค่ะ ด้วยความที่ห้อง Master Bedroom ได้พื้นที่ปีกหนึ่งของบ้านนะคะ จึงได้ความกว้างแล้วก็ความลึกของตัวบ้านนะคะ จัดแบ่งเป็นพื้นที่โซนต่างๆ ได้แบบดีมากๆเลยค่ะ โซนด้านหน้าตรงนี้จะเป็นพื้นที่โซนนอนนะคะ เตียงนอน King Size Queen Size วางได้ หรือว่าจะเป็นแบบไซส์ที่นอนสั่งตัดพิเศษได้เลยนะคะ บริเวณนี้ถ้าเราจะมีทีวีไว้ในห้องนอน บิวชั้นวางทีวีแบบในบ้านตัวอย่างนะคะ space กว้างมากๆค่ะ ได้ชั้นวางทีวีขนาดใหญ่ และมีระเบียงส่วนตัวออกไปแบบเปิดรับลมชมวิวได้เลยนะคะ ส่วนอีกโซนหนึ่งค่ะ ตรงนี้น่าสนใจมากๆ เพราะว่าจะสามารถเป็น living นะคะ โซฟาเป็น L shape แบบในบ้านตัวอย่างตรงนี้ได้เลย อยากจะเปลี่ยนเป็นมุมทำงานหรือว่าหา recliner มาตั้งสักหนึ่งตัวก็ลงตัวพอดีค่ะ ติดกันด้านหลังตรงนี้จะเป็น walk-in closet ค่ะ Walk-in closet ค่ะ บิวตู้เสื้อผ้าทั้ง 2 ฝั่งสูงจรดฝ้าเพดานแบบในบ้านตัวอย่างได้เลยนะคะ บิวตัวเครื่องแป้งได้ด้วย เพราะว่าเหนือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างทำให้แสงสว่างจากธรรมชาติเข้ามาได้ดีค่ะ ติดกันนะคะจะเป็นห้องน้ำในห้อง Master Bedroom ซึ่งเขาดีไซน์ออกแบบมาให้เป็นแบบ full function เลยค่ะ เป็นห้องน้ำในฝันของใครหลาย ๆ คนที่อยากจะมีพื้นที่สีเขียวนะคะ เพราะว่า signature ของทาง Q-House เขาเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำชมสวนค่ะ การดีไซน์ของสวนนี้นะคะ เราก็จะทำเป็นพื้นที่สีเขียวหรือว่าเป็น vertical garden ก็ได้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของเจ้าของบ้านค่ะ ส่วนด้านในห้องน้ำอะค่ะก็จะแยกระหว่างโซนแห้งแล้วก็โซน shower ไว้ให้นะคะ เวลาที่เราอาบน้ำแล้วก็มีไอต่างๆนะคะ ถ้าต้องการเปิดลดความอับชื้นในห้องน้ำก็สามารถเนี่ยค่ะ เปิดประตูกระจกสไลด์บานนี้ได้เลยค่ะ ไปดูห้องนอนที่ 2 กันค่ะ ต้องบอกนะคะว่าห้องนอนที่ 2 ที่นี่เนี่ยก็จะมีขนาดกว้างค่ะ กว้างถึงขนาดที่เราสามารถที่จะวางเตียงนอนนะคะไซส์ใหญ่ได้เลยแล้วก็เหลือ space นะคะ เอาไว้จัดวางเฟอร์นิเจอร์ชิ้นอื่นๆได้ครบค่ะ และห้องนอนนี้เนี่ยเขาก็จะมีระเบียงส่วนตัวให้ด้วยนะคะ พร้อมกับห้องน้ำส่วนตัวที่แยกฟังก์ชันการใช้งานชัดเจนมาพร้อมกับหน้าต่างระบายอากาศค่ะ ห้องนอนที่อยู่โซนด้านหลังบ้านนี้นะคะ คือตำแหน่งของห้องนอนที่ 3 ค่ะ มีความเงียบสงบนะคะ กว้างขวางค่ะ วางเตียงนอนนะคะ3ฟุตครึ่งไปจนถึง 5 ฟุตได้ ซึ่งขนาดของห้องนี้ไม่แตกต่างกันเลยกับห้องนอนที่ 2 แล้วดูสิคะ ยังมีพื้นที่เหลือที่จะบิวตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่แบบในบ้านตัวอย่างได้เลยนะคะ ห้องนอนนี้ก็มีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ ใช้งานสะดวกเหมือนกัน ฟังก์ชันครบแยกโซนแห้งโซนเปียกมีหน้าต่างให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าสมาชิกในบ้านไม่เยอะอยากจะปรับเปลี่ยนห้องนอนนี้นะคะ ให้กลายแบบเป็น home theater ส่วนตัวในบ้านเราก็สามารถทำได้ค่ะ ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตก็มีให้ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่อย่างเมกะบางนา หรือจะไปเซ็นทรัลวิลเลจบิ๊กซีบางพลีก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยู่ใกล้กับโครงการเช่นเดียวกันค่ะ ใครที่มีลูกอยู่ในวัยเรียนนะคะ แนะนำเลยโรงเรียนสาธิตบางนา โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศสุวรรณภูมิ และโรงเรียนปทุมคงคาสมุทรปราการ ทั้งหมดที่พูดมานี้อยู่ไม่ไกลจากโครงการเลยค่ะ สุดท้ายเลยคือโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้กับโครงการก็จะมีโรงพยาบาลจุฬารัตน์3อินเตอร์ โรงพยาบาลบางพลี ทั้งหมดที่พูดมานี้อยู่ในรัศมีการเดินทางที่ไปถึงได้ง่ายมากค่ะ สำหรับราคาของโครงการคาซ่าวิลเทพารักษ์ธนสิทธิ์นะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 5,400,000 บาท ไปจนถึง 12 ล้านบาทค่ะ กับบ้านเดี่ยว 2 ชั้นสไตล์ Modern English นะคะ กับแบบบ้านอาเคเซียที่หมายพามาดูวันนี้นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 8,290,000 บาทค่ะ ซึ่งตอนนี้ทางโครงการนะคะเขาก็มีโปรโมชั่นพิเศษ รับสิทธิ์ส่วนลดสูงสุดถึง 600,000 บาทนะคะ ถ้าถามหมายว่าคุ้มไหมหมายถึงว่าคุ้มมากๆนะ เพราะว่าโครงการนี้เนี่ยการก่อสร้างของเขาก็เป็น conventional นะคะ เป็นก่ออิฐฉาบปูน แล้วก็เป็น developer เจ้าใหญ่อย่าง Q-House หรือว่า Quality House ด้วยค่ะ แถมดีไซน์การออกแบบตัวบ้านเนี่ยก็ให้สวยงาม แล้วก็มีเอกลักษณ์นะคะ นอกจากด้านนอกแล้วเนี่ยด้านในค่ะยังออกแบบมาให้ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยลงตัวแล้วก็ตอบโจทย์ทุกเจเนอเรชันด้วยนะคะ รวมถึงสภาพแวดล้อมภายในโครงการนะคะ ก็อำนวยความสะดวกสบายให้กับทุกคนในครอบครัวมากๆนะคะ ในบรรยากาศที่ร่มรื่น พร้อมกับสวนส่วนกลางขนาดใหญ่กว่า 3 ไร่ค่ะ เอาเป็นว่าใครนะคะที่กำลังมองหาโครงการบ้านเดี่ยวในสไตล์อังกฤษนะคะ บนทำเลบางนาเทพารักษ์ที่เดินทางสะดวกแล้วก็ใกล้ทางด่วนค่ะ โครงการคาซ่าวิลเทพารักษ์ธนสิทธิ์ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจมากๆนะคะ ใครที่สนใจก็แวะมาเยี่ยมชมโครงการกันได้ มาดูบรรยากาศภายในโครงการได้นะคะสำนักงานขายตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นค่ะ ส่วนรายละเอียดของโครงการนะคะใหม่จะแปะไว้ให้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของ Home Buyer นะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Home Review ค่ะ